เอาไข่กันเด้อพี่น้องวันนี้เขาแจกไข่ เขาแจกไข่ โอ้แจกไข่เนี่ย มีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกไข่มื้อนี้ มีผู้ใหญ่ใจดีมาแจกไข่
ไอ้ที่กลางเอาไปกี่ถุงน่ะ
ผมเอามาถุงหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเอาไปตรงนั้นด้วยสิ
ตรงนั้นเขาไม่ค่อยเอาอ่ะ ผมเอาไป10 ลูกแล้ว
ไม่พวก ข้างแถวๆนั้นอ่ะ
ข้างไหน
แถวบ้านอ่ะ
แถวบ้านไม่มีก็มีบ้านที่โกกบ้านนู้นเขามีบ้านสองคนเขาไม่ค่อยกินกันที่ลอยเขาก็มาค่ำมืดนู่นอีนิดก็มา3 ทุ่มนู่น แล้วผมก็เอาตัวงั้นผมจะเอาไป10 ลูกไหมนี่
กลางกินคนเดียวเลยใช่ไหม10 ลูกเนี่ย
บ้านไปแล้วไม่มีใครกินน่ะอย่างที่ว่าข้อทอดอย่างนั้นแล้วร้อนยังพอลูกของลูกครึ่งลูกอะไรอย่างนั้นได้อยู่ไปแบบเนี้ยมันก็ถ้าไม่ต้มมาโลแล้วนะ2 วันมันก็เขียวข้างในแล้วอ่ะ
แช่เย็นก็ได้
ไม่รู้จะแช่ไป โอ้ไข่ จะยัง ไป
เอามาเอาไข่แล้วครบแล้วครบแล้ว
สอง กำลังได้ โอ้ เอา
ไม่ว่าหรอกไม่ใช่ไปฝากร้านข้าวหน่อย ไม่รู้เขาบอกค้ากัน
เอามาเอาไข่เร็วไข่
ไป สามได้ จะไปให้หลานชายอ้าวพอยังอ่ะ
เอาหนุนได้แล้วเอาสาม
ให้สี่เลยอ่ะ
เออ
เขาไม่งั้นหรอก
กินกันให้ฮึกคึกคลึกคึกโครมไปเลยเอาไข่ไข่เร็วไข่ ไข่พะโล้ ต้มพะโล้แม่ อย่างนี้มันต้องติดหมู อยู่ตึกมาด้วย โอ้ เดี๋ยววันหน้าจะมาแจกบอกด้วยนะผมจะเอาหมูอยู่ตึกมาด้วยทีนี้ เอา
เยอะเขาบอกใส่เยอะ
สาม
ใคร
ถือไปแล้วเผื่อคนอื่นเขาด้วย
เอาไปเถอะ
เอาไปให้น้องมันนะ
เอา
ไม่ได้มาเอามันกันพัก เอาไปเพื่อน้อง
เอาไปเลย เพื่อไปเขากิน ไปน้องผู้พันยังก็กินแม่นแต่ใครน่ะ
แล้วมันเทเลยมาแจก ไข่
ใครเขามาจากคุณละหลวงพ่อคุณละผู้ชาติเขามา
ได้ยิน น้อง
เอาไม้เป็น10 ล้อหนึ่งแล้วรถ ไม่คนรถ
เอาไปเพื่อที่ไหวน้องมันให้น้องมัน
ไปเลยไป
ขอบคุณหลาย
ไม่ไปไม่ไปจะลงแล้ว
ไปแจกมาเลยใกล้ๆเลยเนี่ยมาเลยใกล้ๆเนี่ย
เอาไข่ ไข่เร็วไข่
มาเร็วเร็วเร็วไข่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 
หมดแล้วหมดเลย
ไม่ช้า ช้าหมดอดเลย นะ ตัดเอาสัก10หน่วยหน่วยสวย หน่วยไม่สวยหรอ
ไปไปไปต่อไปต่อไป
ก็ไข่คือกันเนี่ยไข่ต้มคือกันเนี่ย
มาเอาหรือเปล่า
ไข่ต้มคือกัน
มาด้วยกันนะ
ฮะ
ใครจะใคร
แล้วก็แจกหมูนี่ไม่เอาเนี่ยแจกไอ้ทุกคนแหละหมูซีก็แจกเผมาก็แจก
เจ๊ป้า
หนูเด็กๆมา
เร็วเข้าคิว
ทางนะ
กลับบ้านแล้วเหรอ
ไปได้ปะ ลูกไม่สวยไม่เอาถ้าลูกลาวไม่เอา ลาวมัน ลูกสวย เอาไปต้มแล้วปอกออกดี ลูกไม่สวย ลูกไม่สวยลูกไม่สวย เอาไข่ วันนี้มีผู้ใจบุญใจกุศลมีจิตศรัทธาเอาไข่มาขามาแจก ทุกเมื่อกันที่ขายมันนี่เอามาแจกอย่างเดียว
บ่อทรายที่เราไปเอาน้ำ
บ่อทรายไหน
ทรายตะน้อยอ่ะให้เขาไปถึงแบบเนี้ย
เออ
เนาะไปบอก
เออ
รัวไปให้ตะน้อย
เออ
ไปดิ
เออผู้ใหญ่ เอาสักถุงใหญ่เนี่ยไปแจกบ่อทรายอะสิ บ่อทรายตรงเราเอาน้ำคนเนี่ยจะให้มันแถบมันมีหลายคนอ่ะมันมีพม่ามีทั้งไอ้นั่นแหละเออนั่นแหละ
เราเอาน้ำ
นั่นแหละ
เอาน้ำเขา
เอานี่ให้ฮะ ไหนเอานี้ให้เอา
ไม่ใช่มันจะพอเหรอเอานู่นเอานอนตรงนู้นอ่ะ
โอ้ย
เอาน้ำเขา
เอาเนี่ยถุงนี้เอาไว้ก่อน เอา
ให้หาถุงสองลูกได้ไหมไม่ต้องอ่ะ
รู้เลยจะให้นั่นเอา
เอาวางไว้เดี๋ยวไปแจกบ่อทราย
เอาเดี๋ยววางไหนอ่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยววาง
ไข่อะไรมา
ฮะ
เอาไข่อะไรมา
ไข่ตรงพ่อไข่โสธร เขามันไม่มีที่ออกที่ไปเขาก็ให้เอามาแจกผู้คนกินกัน แจกหมูนู้นบ้างหมูนี้ใช่ เขาเอามาแค่บนละ พันหมื่นอะไร
เราจะให้บ่อทรายที่เรา
เนี่ย
น้ำเขาอ่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวซ้อนถุงเดี๋ยวมันจะขาด
เอา
ที่เราเอาน้ำเขาอ่ะ
เออเอา
เอาน้ำที่ดึงวันนั้นไง ให้แต่บ่อทรายไง
ให้เขาไปเถอะ
อ๋อ
เอาช่วยกัน
เราไม่ได้เอา
เอา ผูกปากไว้เอ้ยไม่ต้องผูกเดี๋ยวมันร้อน จะเน่า โอ้ ว่าวุ่นละวุ่นว่าละเอา ทีนี้ ใส่อ่างได้มั้งรถรุ่นนี้ก็ใส่อ่างได้
คนมากับเต็มรถแล้วไข่ใส่ตรงไหนอ่ะ
เออ
โอ้มันกว้าง
โล
อุ้ยปิดไม่ได้อีกทีนี้
<laughs> ลงอ่างอ้าวไข่เร็วไข่
มาเอาไข่ก่อน มาเอาไข่เร็วเร็วเร็ว
ไข่ไข่ ไข่
เอาเขาแจกไข่
เขาแจกไข่
เออ
เฮ้ยเราลืมถ่ายบินไว้ว่ะเราบินให้เขาไปแล้วขี่รถกลับนึกได้
แนน
อ้าว บินอะไรวะ
บินประปาไงบินท่อน่ะ
อยู่ บินท่อจำจำนวนกันได้เด้อ
แนน แนนขอขวดหนึ่ง ขอแก้วหนึ่ง อันนี้ไม่มีปัญญานะไม่มีตังค์ซื้อแล้ว
มันนี่คน
โอ้โห
เขาต้องบอกล่วงหน้าไง
แนนไม่เลี้ยงอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้
โอ้โหพาชัยมาซื้อ
ไม่ไปเดินบาทมา
ฮะ
เอ๊ะ
เอาตังค์ไหนซื้อของอ่ะ
เขายังมากันอีกแล้ว
นี่ลูกอันนี้เนียนลูกใครวะ
ไหน
แนนลูกหลานยายเหล่ง
อันนี้เองไง
เหรอ
โทรแล้วผมโทรแล้ว
โตแล้วอยู่ประปามันว่า
เออบอกให้บอกคนด้วย
เออหนูบอกให้บอกคนเขาบอกอยู่ประปาอยู่นี่มันบอก
เดี๋ยวมืดๆไปปิดปั๊มเลยนะมืดๆนะ
กี่โมงอ่ะ
ปิดทำไมอ่ะ
ปิดเดี๋ยวน้ำแห้งเราไม่รู้ ประมาณสัก
แล้วมันไม่มีกุญแจล็อกเหรอ
6:30หรือกับ7 โมงอ่ะสิสลัวสลัวหน่อยปิด
ไม่มีกุญแจล็อกเหรอ
ไม่มีกุญแจล็อกเลยเขาถามหูแตกแล้วเนี่ย
ล็อกทำไมอ่ะเราปิดแค่ตัวไอ้นี่เฉย
เอาก็ล็อกตู้ไว้มั่งเหรอมะ
ล็อกไว้ทำไรล็อกไม่ต้องล็อกตู้
มาอีกแล้วคนมาอีกแล้ว
มาเข้ามาอยู่เรื่อย
เดี๋ยวเอากล้องมาติด กล้องวงจร
อืม อืม
ทำไมอ่ะเขาลักเปิดหรือว่าไง
ไม่รักหรอกแต่เราก็ติดไว้ก็ดีกันไว้เออ
ไข่ทางนี้ไข่
มาใครใคร
มานี่มา
เอาใคร
ให้กินได้เหรอ
มาช้าหมดอดใคร
ได้
มีไข่แล้วฉลาด
เน้น น้ำโค้กหน่อยดิ
<laughs> แจกใครที่วัฒนา เลี้ยงเขมร
กำลังมากำลังมา
เฮ้ย
กินน้ำเย็นเดี๋ยวน็อกนะ
กำลังมา
เขาให้มาเอาที่นี่หรือว่าไปเอาไหนนี่ เอ๊ะ
ไข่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 โหลตาน้อยอยู่ไหนเนี่ย
ไปตา แต่ตะกร้าหนูเอาตะกร้ามาใส่เลย
ตาน้อยผ่านบ้านหนูปะเนี่ย
มาแจกไข่บอกก็น้อย
เอาไข่ไว้ให้ถุงนึงอ่ะ
โฟ3-4 ถุงให้ปีไป
เอากี่ถุง
ใส่ตะกร้าข้างหลังสิ
โทรหานะเพราะว่าไข่อยู่บ้านหนูนะ
เอาไปให้ดิเอาไปให้แคมป์หน่อย
เออ
ไปให้แคมป์
ก็น้อยอยู่ดาวหินเดี๋ยวมาเอา
เออ
รถเขานี่สูงจริงๆเลยเนาะหน้าวิ่งแบบว่าน้ำท่วมอ่ะเนาะ
อันนี้รถใครนี่
รถผู้ใหญ่แขกเหรอ
เหรอ
ใช่รถคนข้างบ้านเหรอ
เช่า
อันนี้อะไรที่เหยียบหรือท่อนี่
ที่เหยียบ
ได้
อ๋อผู้ใหญ่ว่าให้เช่า
ที่เหยียบเหรอ
ข้างคนขับเนี่ยมันจะไปหรือไม่ไป รถจะไม่เข้าได้
ด้วยนะมีที่ลากรถด้วย
เป็นฟอร์ดไม่ใช่เลยดูนี่
อันนี้มันอะไรวะคันใหญ่
ลากได้หรอกแต่ขอลากเลย
อ้าวมันมีตะขอเนี่ย
เอาไว้โชว์อย่างเดียว
อ้าวเหรอ
ทำไม่โชว์
น็อตตัวถ้าที่เดียวจับ
อ้าวมาช้าหมดอดไข่
นู่นคันรถนึงนู่น
โอ้ยแจกไข่ได้ทองไว้เขาจริงทองจริงไข่ไว้
จะไปละ อยู่หมู่5นานละ กับหมู่ตัวเองบ้างละ
เออเอา
ไปก่อนนะครับ
ไปอ่ะผู้ใหญ่ขอบคุณมากค่ะ
เอาหวัดดีหวัดดี